อ้าว
แค้นฉันเรื่องงานทำไมไม่สู้กันเรื่องงาน
ต้องมาวีนใส่ผมเนี่ย อกจะแตกตายใช่ไหม
อกจะแตกตายถ้าเกิดไม่วีนใส่ผมอะผมไปเจอน้องคุณผมไปเจอน้องสาวคุณโดยบังเอิญแล้วเราก็ไป ดื่มกาแฟแล้วเราก็ไปกินกาแฟคุยเรื่องรายงานเป็นไง พูดเหมือนที่น้องคุณบอกเป๊ะเลยใช่ไหม
อ้าวยังไม่เชื่อน้องเองนี่หว่า
ไม่รู้แหละ ยังไงนายก็ห้ามยุ่งกับน้องฉันเด็ดขาด
งั้นคุยงี้คุณก็ต้องไปบอกน้องสาวคุณเองนั่นแหละถ้าเกิดว่าน้องสาวคุณมายุ่งกับผมมากๆผมอาจจะอดใจไม่ไหวนะเห็นคุณเองคุณเองนะก็เลยเตือนไว้ก่อน
แล้วก็ไป
มันดี ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้อง
คนละเพลง
เพลงเดียวกัน
ยกซีนนี้เนาะ
ยังไงคะจีน่า มันดีกว่าที่คิดจะได้กันไหม
ยากยากกว่าทั้งหมดอีก
ต้องร้องไหม ไม่ได้ร้อง ไม่ได้ร้องทุกคน
มันดีกว่าที่คิดเฮ้ยมันดีกว่าที่ มันดีกว่าที่คิด มันดีกว่าหัวใจ เป็นเธอเลยใช่ไหม หัวใจได้เป็นปวด
ไม่ฟัง
ไม่ให้ใคร สุดท้าย
อะไรวะ ถ้าเหวี่ยงใส่เราทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
ต้องรักเพียงแค่
อ้ออ้อ ก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องแคร์ไม่ต้องห่วงอะไร